เดี๋ยวถ่ายตอนนี้ถ่ายอยู่ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire กับพี่ตังนะครับทุกคน
วันนี้เจ้าก็ตายไปนานแล้ว
โอ้ฉันเก่งกว่าแกอีก มาดีครับ ตอนนี้ผมโหดมากเลยนะครับ
เก่ง
ผมโหดนะครับ
เก่งกว่าก็มาดี
ถ้าผม โหดนะครับ กดไลค์คนละ50,000ไลค์ ผมยิงได้
คือไลค์คนละ
62 คน
หนึ่งไลค์ให้เป็นกำลังใจ ผู้ทำ
ใช่ สวัสดีครับ ให้ดูก็ได้ เอาพี่ตังยิงหลังหนู ตรงนี้ไม่หาจ้า เฮ้ย
ว้า
ดูดิโอ้ยพี่ตังก็โหดนะยิงได้23คนน่ะ ไม่ใช่63ยิงได้62เองอะ เดี๋ยวเจอราชานะครับ
ไม่ใช่ไก่กา
ไม่ใช่ราชาในการแกล้ง คนครับตอนนี้นะครับ ผมจะแกล้งพี่ตังนะครับ โป เป็นไงครับทุกคนเนี่ยครับ <laughs> เป็นไงล่ะครับโปอะครับทุกคน
อ่า ไอ้คนหลอย
พี่ตังอย่ามาทับดูดิ พี่ตัง เฮ้ย ลูกกระสุนมันหมดอ่ะ
หวายหวาย
<laughs>
งู งูงอง่อยหมาขี้
ไอหน้าหมา
หน้าหี
ทุกคนเมื่อกี้เสียงมันไม่ได้ยินนะสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Free Fire นะครับ มาเร็วพี่ตังมาเลย
ก็อยู่ตรงนี้อยู่เลย
ไหน โอ้ยอีนาหี กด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  พี่ตังเก่งอ่ะโอ้โห เจอราชา
ราชาอาตัว
ใช่ราชาอัดตัวและอัดตัว มีสองราชา เฮ้ยโหด เก่งเกิน อัดหัวดิโอ้ยทับ เออ เออเออเจ็บ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวลูกกระสุนไปหมดนะครับ แล้วเราก็ยิงเราก็อ้าว เป็นไงล่ะราชา เจอราชาไปก่อน เป็นไงล่ะ สองรุมสอง สองรุมหนึ่งนะ สองรุมหนึ่งนะ หนึ่งนะ
ตาย
ตายไหนอะเลือดผมน้อย เออถามคนได้นะ เมื่อกี้อะเลือดผมน้อยเลยก็เลยตายอะ สาบานไว้เลยพี่ตังไม่เชื่อเลือดน้อยอะ มันจะตายเร็ว ถ้าใครเลือดน้อยมันจะตายเร็ว โอ้
โป
ไงครับผมโปรอะโปรโปรโปรไม่ยังไม่ได้ใช้ระเบิดเลยนะ ออกไปทำลายค่ะ
เอ้ ย
เป็นไงคะ ยิง มันระเบิดไม่โดนนะ โอ้ยตะกายหลัง
แล้ว
อุ้ยกระเตงกระต่ายหลกตะกายหลังผมเลย ใช้ปืนดี เอา เฮ้ย
มาแบ่งหน่อย
เออ เดี๋ยวเจอ
เฮ้ย พี่เดินเยอะด้วย
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ราชา
ไอ้โป ไอ้โป
เออก็ผมโปรครับ เป็นไงครับโปร
วันนี้เราจะมาสอนการฆ่าโปกันนะทุกคน
โปรครับ
ฆ่าให้มันถูกต้องนะ
เอาก็พูดแล้วก็อยู่ใกล้ๆให้พูดดิ นะครับ
นี่เออเออ
หูลั่นเลยครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เป็นไงอะครับ เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอขี้หมา
แมวก็ไม่สามารถเป็นฮีโร่ได้นะ
ได้เป็นฮีโร่ได้ ทุกคนครับผมไม่ผมเป็นโปรนะครับผมโปร เฮ้ยทุกคนขี้โกงอะครับ พี่ตังห้ามใช้ ตอนนี้ผมจะมีกฎว่าห้ามใช้ระเบิด ยังไม่ใช้ระเบิดเลยละเหลือระเบิดอีก2ลูก
ยังไงก็จะใช้
ห้ามใช้ ใช้อ่ะ
ใช้ได้
ใช้โดนแน่ ใช่ตังใช้ใช่ไหม หัวแตกนะมะทุกคนเมื่อกี้เห็นหัวแตกไหม
เห็นอ่ะ
เออผม ยิงพี่ตังผมยิงพี่ตังหัวแตกนะครับ
เขาชอบพูดตัวตู้นะทุกคน
พี่ตังขี้โกงอะใช้ปืนสองคู่
ไม่ได้ไม่มีความผิดนี่อ่ะ
ทำไมหนูใช้ปืนสองคู่ไม่ได้อะ
งงดิ
งงที่ไหน กระแตน บ้านพี่ตังมีกระแตนด้วยนะครับทุกคน อุ้ยพี่ตังใช้ระเบิดแล้วก็ยิงอ่ะพี่ตังขี้โกงอ่ะเลือดน้อยด้วยหนูเลือดน้อยด้วย
อืม
เออบอกเอ้ยคนสาบานเลยสาบานเลย เฮ้ยพี่โกงอ่ะใช้ระเบิดแล้วก็ระเบิดอ่ะใช้ระเบิดอ่ะ
คือสเต็ก
ไอ้น้อง
ไอ้หลอย ไอ้เขาเป็นอะไร
เป็นไงอะครับเป็นไงอะครับเป็นไงอะครับ ไปไอ้ กระแตนไอ้โปไอ้ ชื่ออะไรนะไอ้เปาไอ้เปาไม่ต้องไปเชียร์ไอ้
เปล่า
พี่ไม่ต้องเชียร์เจ้าของเองแล้วเจ้าของเองยังไกล
แหม ไม่ดูสภาพตัวเองเลย
เอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะพี่ตังอ่ะไม่อยู่เฉย ตังไม่อยู่เฉยเลยอ่ะ
ว้าว ฮะ
ทุกคนดูดิพี่ตังอ่ะพี่ตังอ่ะขี้โกงอ่ะใช้ระเบิดอ่ะ ขี้โกงขี้โกงพี่ตังขี้
เนี่ย ลืม
พี่ตังขี้โกงพี่ตังขี้โกงพี่ตังขี้โกงอ่ะพี่ตังขี้โกงอ่ะครับ ทุกคนพี่ตังขี้โกง ใช้ระเบิดด้วย เลือดยังเต็มอยู่เลยครับ ไอ้เปาอย่าไปเชียร์พี่ตังเลยเชียร์
เปล่าเชียร์
เขาเลยเชียร์เขาเชียร์เขาเลยเชียร์เขาเลย
ชอบหลอก
โอ้ คนมีตังค์นะครับผมมีตังค์ครับผม ว้ายยิงไม่โดนเลย โอ้ยพี่ตังหายใจไม่ออก
ตาย
ยิงโดนตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย นะครับ หายใจไม่ออกด้วย เพิ่งโดนตั้งแต่เด็กเลย โดนทักโดนนัก เอ้ยกระลอกไอ้ไม่ใช่กระแต เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ไก่ รู้เลย เฮ้ย
หาเลย มาจับเพิ่มนะ
เออ
ตก
ไม่อยากรอแล้วตังยิงหนูตั้งสองรอบแล้ว
ใจเย็น
เออผมถ่ายคลิปอยู่นะ เออเจอราชานะครับทุกคนทุกคน ผมเป็นราชาแล้วนะ เฮ้ยพี่ตังเป็นราชา
โอเค
พี่ตังพูดดังๆเลยดิ
ราชาหัว
กล้องไอ้ เฮ้ยกลับด้าน เฮ้ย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 กลับหัว มีแกล้งโทรศัพท์มันชอบแกล้งอ่ะ เออยอมตายก็ได้ ไม่ตายสักที <laughs> ยิงพี่ตังมันก็ตายเลยอ่ะพี่ตังใช้ระเบิดก่อนนะคะพี่ตังโยนระเบิดมาก่อน <laughs> เฮ้ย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 เอ้า เฮ้ยทำไมเครื่องผมค้างวะ ค้างแล้วคือ เอา ไอ้น่ะหมา <laughs> เลือดอีกนิดเดียวนะครับทุกคน เออพี่ตังมายิงหนูให้หน่อยดิ ยิงหนูให้หน่อย เออ80คนเลยแหละ74เลย ไอ้ยี่โกงอะใช้ปืนสองคู่อะโอ้โห แบตเหลือ50แบตเหลือ50นะครับ
เหลือ17
ใครอะพี่ตังอะนะ ผมอืดมาก ผมจะเจออยู่เนี่ย
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
อะไรอะ
จะหมดเวลาในการเล่นแล้ว
เฮ้ยทุกคนใครจะชนะวะ นั่น เฮ้ยจะหมดแล้วโอ้ยเฮ้ย
อ่า
ทุกคนมันจะหมดเวลาแล้วครับทุกคน เล่นนานเกินไปอ่ะ เอ้ยพี่ตังมาหาหน่อยดิ เออ ตัวแตก ใครจะชนะ เฮ้ย เฮ้ย
ดูก็รู้ว่านะว่า อ๋อ อ๋อ
เป็นไง
อ๋อ
เป็นไง
ไข่ข้าวไปเยอะกว่า
เป็นไง หา84 คิว โอ้ ว้าย เป็นไงอ่ะ โอ้ยไข่หนู ก็ขอรอแค่นี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
แม่
แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับ
อ้าว ไปแล้วเหรอ
บ๊ายบาย